ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมกันในเกม Minecraft PE กันนั่นเองนะครับอยู่กับผมกันในแอดออนที่แบบ มหาเป็นแบบ เรียกว่าอะไรนะ มหันตภัยอ่ะเป็น ภัยธรรมชาติอย่างนี้ มันก็ไม่ธรรมชาติหรอกไม่มีลาวาด้วย มีน้ำแข็งด้วยโอ้โห bedrock มาจากไหน มันธรรมชาติตรงไหนวะ ไม่ธรรมชาติเลยเนี่ย แต่ว่าเสียงแบบ เบาเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงดัง ก็เป็นแอดออนถัง bucket นั่นแหละ จะมีประมาณ1 2 3 4 9ถังนะ โอเค ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่มาใหม่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆมันก็จะแจ้งเตือนเองนะครับ ก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ สำหรับแอดออนนี้ก็จะมีอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปก็จะมีพวกถัง ธรรมชาติพวกนี้แหละ โอเคอัดคลิปอยู่วะโห ระแวงตลอดเลย โอเคอัดอยู่ ก็เป็นถังแบบนี้แหละเดี๋ยวผมหยิบมาเลยแล้วกัน พอดีช่องเลยดีกว่า ซึ่งเมื่อก่อนมันเคยมีในคอมใช่ไหม ใช่จะลอกมาจากในคอมเลย เอา โอ้ช่างมันแล้วกัน อันแรกนี่จะเป็น paint bucket วาดรูปอ่ะ paint ลองวางสิ ฮะ เป็นบล็อกเหรอ เอ้าอุ้ย ผมลองมานะแต่ลองถังไม่หมดทุกถังอ่ะ ผมลองแค่สึนามิอย่างเดียวอ่ะ อันนี้จะเป็น รู้สึกว่า แบบเป็นบล็อกขาวๆแล้วก็ วาดไปเรื่อยๆนะไม่มีที่สิ้นสุดประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวทุบก่อน ทุบตรงนี้มันก็จะไปเรื่อยๆเลยโห ทั้งโลกเลยมั้งเนี่ย ทั้งโลกใช่ ไปทั้งโลกเลยเอ้ยพูดถึงโลกก็ทำไมถึงมาอัดโลกว่างเปล่าบางคนอาจจะถามนะ ก็เพราะว่ามันจะแหลก ง่ายเลย มันแหลกมากไอ้ตอนนี้ โอเคมาดูถังต่อไปดีกว่า มันจะมาถึงนี่ป่ะวะเสียว ที่ไปที่อื่นดีกว่าโห ถังนี้จะเป็น Purple Paint Bucket จะเป็นเหมือนอันนู้นนะแต่เป็นสีม่วง มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ผมก็ยังไม่ได้ลองนี่หว่า อันนี้มันต่างกันนู้นแม่งย่อยเลย โอ้โห bedrock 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 ยังสลาย bedrock ยังยอมแพ้อะ เกินไป โอ้โห แม่ง ดูดิ โหดเกิน หมูหมู ไม่หมูอย่าร่วง โอ้โห หมูหนีทัน หมูหมูไม่ ตกไปเถอะ โอเค อันนี้จะเป็น Stop Bucket นะ มันสามารถหยุด มันจะไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมแบบไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเรากด stop แบบตักมา มันก็จะหยุด ใช่ไหมเนี่ย กดคลิก กดเรียกว่าอะไรนะ กดตีตรงเนี้ย ที่มันกำลังไปอ่ะ มันก็จะหยุดหมดเลย ที่เชื่อมต่อกันอ่ะ ทุกคนไม่งงนะ หวังว่าจะไม่งง อันต่อไปก็จะเป็นแบบไฮไลท์เลยสึนามิ ก็จะแบบ เป็นเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละ เป็นตัวชูของ add-on เนี่ยเลยสึนามิ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย เท่ปะอุ้ยแต่แหลก ดูดิ ไหลโคตรไวอ่ะ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวก็จะเป็นทะเลแหละแถวนี้ วิธีหยุดก็เหมือนเดิม เอาถังที่สามมา stop ปึ๊บ เห็นไหมหยุดด้วย โอเค ก็วิธีทำก็นี่นะ กดตีนะ กดตีที่น้ำที่กำลังไหล ก็จะหยุดเอง อันต่อไปจะเป็น Frozen Bucket ก็คือถังสึนามิแบบน้ำแข็ง อันนี้สึนามิแบบน้ำ อันนี้น้ำแข็งนะ ลองวางดีกว่า เป็นก้อนน้ำแข็งอันเดียว แต่มันจะช้ากว่า โอเค ก็จะไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะ แต่มันจะมีอันหนึ่งที่โคตรแหลก แบบมหาแหลกเลยมั้ง ที่ผมคาดไว้อะผมลองมาแล้วด้วย โอเค น้ำแข็งก็จะไหลไปเรื่อยๆ โอเค ผมชอบน้ำแข็ง ผมจะไม่หยุดเลย เอ้ย แกะโดนแข็ง แกะโดนแข็ง ขยับไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย แกะขยับไม่ได้วะโอ้ สงสาร สงสารจัง ต่อไปเลย เป็นแมกมาสึนามิ bucket นะ วางเลย เฮ้ย นี่แม่ง อันนี้แม่งเร็ว เฮ้ย หยุดหยุดหยุด หยุดก่อนเลย เดี๋ยวแม่งไหลเร็วมากกว่านี้ มันจะไม่ดีเอา โอ้โห มันจะแหลกอะดิ แล้วพวกไก่นี่มันก็จะตายด้วย ไม่เอา ถังนี่แหละ ที่ผมบอกแหลก TNT บังเกต กดวางไปเลย หมายถึงแหลกแบบ มันยังไม่แหลกหรอกตอนเนี้ย ที่ผมหมายถึงแหลกที่สุดก็คือต่อจากนี้ ไฟแช็กแทนนี่เลย โอเค แล้วก็เอา TNT มา มันต้องใช้ TNT ด้วยนะ โอเค เอากดผิด คุณจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันจะจุดไม่ได้ นี่จุดไม่ได้ เอ้ย จุดได้ปะวะ เฮ้ย จุดได้ จุดได้ นึกว่าต้องเอา TNT ตัวเอง ระเบิด ระเบิด โอ้โห โคตรค้าง กระพริบโคตรช้าเลย ตูม โอ้โห โอ้ my god โอ้ ระเบิด ดีนะ มันไม่ไปไกลมากกว่าเนี้ย แม่งทำลาย bedrock ด้วย bedrock บอกกูแข็งที่สุด มึงทำลายกูได้ไง อันต่อไปจะเป็นแบบ bedrock ใช่ bedrock เอ้ย รู้ละ ตรงนี้มันพังใช่ไหมเดี๋ยวซ่อมให้ นี่ซ่อม ซ่อม ซ่อมให้เลย ซ่อม ซ่อม ซ่อมไป ซ่อมไป ให้จะมืดละปรับเช้ากัน นี่ไง โอ้ย มาตรงนู้นแหละ แม่ง มันกินพื้นที่หมดเลยอะ เดี๋ยวทุบก่อน มันกินใต้ดินไหม น่าจะกินแหละ โอ้ ดูซ่อม เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อน อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้นี่หว่า หยุด แต่ข้างล่างนี่ไม่หยุดนะ ปล่อยเขาไปแล้วกัน ให้เขาซ่อมไป อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรทุกคน อันสุดท้ายคืออะไร มันอ่านว่า อโพคาลิป อโพคา อ่านไม่ออกอ่ะ บังเกตนั่นแหละ ไม่รู้คืออะไร งั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เหมือนเดิม ขอเพิ่มหน่อยได้ไหม 15 ไลค์ ไม่เป็นไรหรอก กดคนละไลค์มาแล้วกัน แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.